สวัสดีครับกับผมนายรอแปดคือเราเราคือรอแปดอนันทะมหิดลประจำวันอังคารที่29กันยายนพุทธศักราช2563นี้ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบาร,รมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศรีอริยะเมตรยัยครั้งที่111นะครับ111 ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์้าเจ้าข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลายโปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้าขอให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทิญข้าพเจ้าขอขมากรรมหากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วผิดพระประการใดด้วยกายวาจาและด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจวบจนในวันนี้ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดีและรู้เท่าถึงการก็ดีขอทุกทุกพระองค์จงได้โปรดเมตตาโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทินข้าพเจ้าขอถวายพระพรขอทุกทุกพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญจงทรงพระชนอายุยืนนาน จงทรงพยานบารมีสูงยิ่ง,งขึ้นไปเทินขอพระองค์ท่านทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้าพ้นจากสัพพทุสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สเสนียดจันไรจงพ้นไปจากตัวของข้าพเจ้าและขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพหูทิพและเจโตปริยญาณพร้องทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรมได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทินสาธุ สาธุสาธุคาถาเลืิกหวยครั้งที่11 1 11 1 11 1่งรจากกระผมนายรอแปดคือเราเราคือรอแปดอนันทะมหิดลนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธนะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภราชสีสหัสสะสุธรรมาพุทโทธโทมโมสังโฆยะถาพุทโโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคีทานังวรังคันทธงสีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพะโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพรัปปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชเนะ รักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังขังอธิฐามิข้าพเจ้านายรอแปดคือเราเราคือรอแปดอานันทะมหิดลขอตั้งสัจจะอธิฐานบารมีครั้งที่11 1 11 1 1 1 1 1ประจำวันอังคารที่29 กันยายนพุทธศักราช2563นี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศีริยะเมตไตรข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ